เพชรบุรี สภาวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดงานลานวัฒนธรรม กินเห็ดเด็ดพริกกะเหรี่ยง โชว์ของดีวิถีท้องถิ่น ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี นายชัยยะ อังกินันท์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานลานวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง กินเห็ดเด็ดพริกกะเหรี่ยง โดยมีนางสาวคะนึง ไข่ลือนาม วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี นางสาวรัชฎาภรณ์ วงษ์สมาจารย์ นายอำเภอหนองหญ้าปล้อง นางศิริวรรณ วัฒนากร ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานลานวัฒนธรรม ร่วมให้การต้อนรับ นายสมชาย ทองประเสริฐ รองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้องได้กล่าวว่า สภาวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง ร่วมกับเครือข่ายสภาวัฒนธรรมประจำตำบลในพื้นที่ หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษารวมถึงประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันจัดงานลานวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง ใช้ชื่องานว่ากินเห็ดเด็ดพริกกะเหรี่ยง กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 1 และวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ เป็นการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอหนองหญ้าปล้องมาจัดแสดง สาธิต และจัดจำหน่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวอำเภอหนองหญ้าปล้อง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และวัฒนธรรมในพื้นที่ ส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน ชาวอำเภอหนองหญ้าปล้อง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจัดนิทรรศการและวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยง ชาวไทยทรงดำ ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง การแสดงของนักเรียนโรงเรียนในพื้นที่ การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านอาหาร ด้านการจักสาน การแข่งขันกินผลไม้ การจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม และผลผลิตทางการเกษตร การจำหน่ายอาหาร พืชผักผลไม้ เป็นต้นค่ะ การดำเนินการจัดงานลานวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้องในครั้งนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี เป็นจำนวนเงิน 150,000 บาท News24 สถานีประชาชน กสิพล ศิริราบ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน